เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยค่ะ มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เจอกันเวลามงคล 9 นาฬิกาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ขอหยิบยกค่ะประเด็นเติมเต็มสาระน่ารู้ก่อนอื่นต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลจากสารวุฒิสภานะคะที่ทางทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเราไปค้นคว้าหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้นะคะ วันนี้ค่ะขอหยิบยกประเด็นของกีฬาชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านานหนึ่งในนั้นก็คือมวยค่ะมวยนั่นเองนะแต่เราจะไม่เน้นในเรื่องของมวยผู้ใหญ่นะคะวันนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของมวยเด็กค่ะโดยเฉพาะประเด็นแนวทางการคุ้มครองและป้องกันการทำงานในรูปแบบที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็กทำงานนะคะนี่นะคะต้องขอบคุณข้อมูลนะคะตามติดภารกิจคณะกรรมาธิการโดยสำนักการประชุมนะคะแล้วก็เรียบเรียงโดยสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะที่บอกกรณีแนวทางการคุ้มครองและป้องกันการทำงานในรูปแบบที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็กทำงานกรณีมวยเด็กไว้อย่างนี้นะคะว่าทางคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภานำโดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภาพลเรือเอกพัลลภตมิสานนท์รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่3ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและนายสมพศปราบณรงค์นะคะเลขานุการคณะกรรมาธิการในฐานะอนุคณะกรรมาธิการและเลขานุการ ก็ได้ร่วมกันกับมีการร่วมกันนะคะร่วมไม้ร่วมมือกันนำเสนอผลการศึกษาเป็นผลการพิจารณาศึกษาเรื่องแนวทางการคุ้มครองและป้องกันการทำงานในรูปแบบที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็กทำงานกรณีมวยเด็กนั่นเองค่ะในการประชุมวุฒิสภาครั้งที่30สมัยสามัญประจำปีครั้งที่1เมื่อวันจันทร์ที่12กันยายน2565โดยสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ รายงานนี้เนี่ยเป็นการศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันชกมวย เป็นการแข่งขันชกมวยไทยในกลุ่มเด็กเยาวชนที่ขาดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจนทำให้องค์กรด้านแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO นะคะ International Labour Organization อาจยกขึ้นเป็นข้อกล่าวอ้างว่าประเทศไทยดำเนินการไม่สอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กจึงได้ให้สัตยาบันไว้แล้วนะคะรวมทั้งขัดต่อข้อกฎหมายคุ้มครองเด็กกฎหมายคุ้มครองแรงงานป้องกันการกฎหมายป้องกันและก็ปราบปรามการค้ามนุษย์ด้วยโดยขณะนี้เนี่ยรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะคะหรือว่า TIP Report นะคะจัดให้ประเทศไทยอยู่ใน ระดับ Tier 3ค่ะก็คือระดับที่รัฐบาลไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำโดยสมบูรณ์และไม่ได้ใช้ความพยายามอย่างมีนัยสำคัญที่จะดำเนินการดังกล่าวเพราะว่าการแก้ไขปัญหาการชกมวยเด็กของประเทศไทยไม่มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งจากการศึกษาคณะกรรมาธิการเห็นว่าองค์ประกอบของปัญหามี3มิตินะคะนั่นก็คือมิติแรกด้านกีฬาค่ะกล่าวก็คือว่าในวงการมวยนี้นะคะมีความเชื่อเรื่องการสร้างกระดูกมวยในเด็ก การหารายได้เนื่องจากครอบครัวฐานะยากจนนะคะการได้ค่าตอบแทนจากการพนันมวยก็มีค่ะทีนี้มิติที่2ก็คือมิติทางด้านสาธารณสุข งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีขึ้นชกมวยโดยไม่สวมเครื่องป้องกันศีรษะทำให้มีผลต่อสมองอันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วก็บางคนอาจจะพิการมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตในอนาคตได้แต่ยังมีคนบางส่วนนะคะมีแนวคิดว่ากีฬามวยต้องฝึกซ้อมตั้งแต่เด็ก 3 ค่ะมิติทางด้านแรงงานค่ะเด็กที่ชกมวยไทยมีลักษณะเป็นมวยอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวถือเป็นการทำงานในรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นลักษณะงานที่เป็นอันตรายสำหรับเด็กตามอนุสัญญาจึงต้องห้ามและควรต้องดำเนินการหยุดทันทีเพื่อขจัดรูปแบบที่เลวร้ายของการใช้แรงงานเด็กนั่นเองดังนั้นเนี่ยหากไม่รีบแก้ไขก็จะเกิดผลกระทบทางด้านสังคมด้านภาพลักษณ์ของประเทศในสังคมโลกและด้านเศรษฐกิจค่ะทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาวงการกีฬามวยไทยควรดำเนินการ2ระยะดังต่อไปนี้ค่ะระยะเร่งด่วนเลยนะคะก็คือเราต้องทำอย่างไรบ้าง 1. ตัดความเชื่อมโยงแล้วก็แยกเด็กออกจากวงการมวยอาชีพอย่างเด็ดขาดโดยออกประกาศระดับชาติเพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็กรูปแบบที่เลวร้ายเพิ่มเติมอาชีพมวยในกลุ่มงานที่เป็นอันตรายสำหรับเด็กและนักมวยอาชีพต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. แก้ไขเพิ่มเติมระเบียบกติกามาตรฐานการแข่งขันกีฬามวยโดยห้ามนักมวยเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าแข่งขันมวยอาชีพและให้ใช้กติกามวยไทยสมัครเล่นระดับนานาชาติของสภามวยไทยโลกนะคะ สำหรับการแข่งขันของเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีนั่นเองตัวย่อก็คือ IFMA นั่นเองค่ะนั่นก็คือสภามวยไทยโลกนะคะ 3 ก็คือแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติกีฬามวยปี 2542 และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี 2546 เพิ่มเติมโดยแต่งตั้งจากข้าราชการในส่วนภูมิภาคและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดเพื่อเพิ่มความสามารถในการเฝ้าระวังดูแลการใช้บังคับกฎหมายอย่างเคร่งครัด 4 ก็คือการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นหรือเทศบัญญัติเพื่อให้สามารถปฏิบัติตามระเบียบกติกาและมาตรฐานที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมใหม่รวมถึงห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นชกมวยอาชีพ 5 ก็คือเงินจากกองทุนคุ้มครองเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี 2506 ถึง 2546 นะคะควรนำมาใช้ช่วยเหลือนักมวยเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีในกรณีที่เด็กอยู่ในสภาพที่ยากลำบากซึ่งไม่สามารถขึ้นชกมวยอาชีพได้ ระยะเร่งด่วนไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูมาตรการในระยะยาวกันบ้างค่ะ 1. ต้องแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติกีฬามวยปี 2542 ให้ครอบคลุมการห้ามนักมวยเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าแข่งขันมวยอาชีพ 2 ก็คือควรส่งเสริมโรงเรียนสอนมวยไทยให้ใช้แนวทางการฝึกที่เป็นสากล สร้างภาพลักษณ์ให้ผู้ปกครองยอมรับ และส่งบุตรหลานเข้าฝึกมวยไทยในทำนองเดียวกันกับกีฬาต่างประเทศประเภทอื่นๆ 3 ก็คือสร้างมาตรฐานความปลอดภัยที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล โดยขอให้คณะกรรมการมวยพิจารณาปรับปรุงระเบียบและก็กติกาการแข่งขันกีฬามวยสำหรับนักมวยที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์เป็นการเฉพาะ ควรนำระเบียบกติกาของ IFMA ซึ่งได้รับการยอมรับเป็นสากลมาใช้ในการพิจารณาด้วย 4 ก็คือกระทรวงแรงงานออกกฎหมายควบคุมการทำงานสำหรับเด็กที่ไม่อยู่ภายใต้บังคับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 รวมถึงทบทวนอายุขั้นต่ำของแรงงานเด็กในกฎหมายแต่ละฉบับให้มีความสอดคล้องกัน 5 ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายและการบริหารจัดการกิจการที่เกี่ยวข้องกับเด็ก สร้างระบบฐานข้อมูลเลขบัตรประชาชนที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ และเข้มงวดตรวจสอบโฆษณามวยเด็กทางสื่อออนไลน์ ทั้งนี้หากแก้ไขปัญหามวยเด็กได้ก็จะเป็นการยกระดับมวยไทยให้ได้รับการยอมรับเป็นกีฬามาตรฐานสากลที่เหมาะสมสำหรับทุกเพศทุกวัย เป็นการผลักดันให้มวยไทยไปสู่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ในอนาคตนะคะและจากการรายงานของข้อเสนอแนะทางคณะกรรมาธิการดังกล่าวนี้นะคะได้มีสมาชิกวุฒิสภาอภิปรายแสดงความคิดเห็นสรุปได้ว่าเห็นด้วยกับรายงานและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการแต่ข้อเพิ่มเติมในประเด็นองค์ประกอบของปัญหานอกจากประเด็นทั้ง3มิติที่กล่าวมานั้นเห็นว่าควรมีมิติทางด้านการศึกษาซึ่งเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาจากการได้รับผลกระทบจากสุขภาพสมองถูกทำลายทำให้เด็กไม่สามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครูที่สอนวิชาสามัญและทางค่ายมวยก็ต้องประสานงานเชื่อมโยงกันมิติด้านสังคมซึ่งพ่อแม่ต้องมีลูกเมื่อพร้อมไม่ปล่อยให้เด็กไปทำอาชีพมวยเด็กเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวรวมไปถึงมิติทางด้านเศรษฐกิจด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรหาแนวทางนะคะให้เด็กเนี่ยก็ได้เรียนฟรีให้ได้รับโอกาสทางการศึกษามากขึ้นอย่างไรก็ตามแม้ว่าวงการมวยจะมีการดำเนินการทางด้านเชิงธุรกิจแล้วก็มีการเล่นพนันในกีฬาประเภทนี้ก็ตามนะคะแต่ก็ควรที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลแก้ไขปัญหาการพนันในกีฬาประเภทนี้ด้วยนะคะโดยไม่ให้เด็กที่มีอายุน้อยมากๆเนี่ยต้องมาเล่นกีฬามวยเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ควรช่วยผลักดันมวยไทยให้มีมาตรฐานเป็นสากลและสามารถเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางได้ในอนาคตด้วย ประเด็นนี้ทางมุมมองของทาง รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะคะเป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะคะและนาวาอากาศเอกวิชัยราชานนท์เป็นอดีตนักกีฬามวยทีมชาติไทยก็ได้ชี้แจงประเด็นข้อสังเกตของสมาชิกวุฒิสภาสรุปได้ว่ารายงานทางการแพทย์สามารถยืนยันได้ว่าการที่เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีได้รับการกระแทกซ้ำๆค่ะโดยเฉพาะทางบริเวณศีรษะ และได้รับการกระแทกซ้ำๆเป็นระยะเวลานานต่อเนื่องนับว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าทำให้เกิดเลือดออกในสมองของเด็กคนนั้นได้ค่ะ โดยมีทั้งกรณีที่อาจจะเสียชีวิตทันทีนะคะหรือว่าเกิดมีอาการขึ้นภายหลังหลังจากชกไปแล้วและเนื่องจากยังไม่สามารถแยกมวยเด็กระหว่างเป็นการใช้แรงงานเด็กหรือเป็นการกินเล่นกีฬาได้ออกจากกันอย่างเด็ดขาดนะคะรวมถึงหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมตลอดจนบางหน่วยงานใช้เวลานานในการชะลอการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงขอให้สมาชิกวุฒิสภาช่วยสนับสนุนและก็ผลักดันการแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการอีกทางหนึ่งด้วยนะคะโดยที่ประชุมเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้พร้อมทั้งข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการการแรงงานค่ะของวุฒิสภาแล้วก็มีมติให้ส่งรายงานพร้อมทั้งข้อเสนอแนะดังกล่าวไปยังคณะรัฐมนตรีพิจารณาดำเนินการต่อไปนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของ แนวทางการคุ้มครองและป้องกันการทำงานในรูปแบบที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็ก ในกรณีของมวยเด็กนั่นเองนะคะขอบคุณข้อมูลจากสารวุฒิสภาแล้วก็ขอบคุณข้อมูลนะคะจากทางคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภานะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะวันนี้เรานะคะก็เติมเต็มสาระน่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีมวยเด็กด้วยนะคะแล้วมีการเสนอไปทั้งมาตรการระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวมาตรการเร่งด่วนเป็นอย่างไรนะคะมาตรการระยะยาวควรจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะ ป้องกันนะคะไม่ให้เด็กเยาวชนไทยเนี่ยนะคะ ไปเล่นกีฬามวย เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเด็กคนนั้นได้นะคะคุณผู้ชมก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นสำหรับการเติมเต็มสาระน่ารู้แล้วขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายค่ะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์วันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ลาไปก่อนนะคะรวมไปถึงทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาลาไปด้วยสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย